เว้าเบิ่งดูที่ผู้เพิ่นมาสร้างเรือนสร้างซานให้เจ้า
ขอบใจเด้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงขอให้ร่ำให้รวย เด้อความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเด้อสาธุ
โดยที่เฮ็ดทำให้น้องแดงมีมื้อนี้ก็ขอบใจไปทางบ่าวลาวนำจื่ออยู่บ่บ่าวลาวพาเพลิน
ทำแดงมื้อนี้ บ่จื้อ
คิดเบิ่งดูเอ้าที่พาอ้ายคนไทยมาหาเจ้านี่บ่าวลาวเพิ่นพาอันอ้ายคนไทยมาหาเจ้าเจ้าก็เลยแบบมีกระแสขึ้นมาแล้วก็โด่งดังขึ้นมาแล้วก็มีผู้ใหญ่หลายท่านที่เห็นเจ้า เจ้าก็จังมีเฮือนมีซานขึ้นมาให้เด้จำได้บ่บ่าวลาวพาเพลินผู้ที่ว่าพาอ้ายคนไทยมาหาเจ้า
อ๋อ จำได้ โดย โดย
จำได้แม่นบ่
จำได้
บ่าวบ่าวอ้ายคนไทยก็จำได้บ่
ได้
โอ้แล้วบ่าวลาวพาเพลินก็จำได้แม่นบ่อีหล่าก็ขอบขอบบุญขอบคุณบ่าวลาวพาเพลินแหน่ที่เพิ่นพาบ่าวอ้ายคนไทยมาหาเจ้า
โดย
ลองเว้าเบิ่งดูขอบคุณขอบคุณเด้อบ่าวลาวแล้วก็อ้ายคนไทย
ขอบคุณขอบคุณเด้อบ่าวลาว
แล้วก็อ้ายคนไทยที่มาหา
อ้าย
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบอนเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกันอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องกับสาวบุญมาบ้านเฮามามื้อนี้กับมาทางหาน้องแดงคือเก่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าข่าวดีจักเพิ่นสิพากันเฮ็ดอิหยังขี้เทพื้นขี้เทหยังนี่แหละเฮาก็ได้เข้ามาหาเพิ่นอีกพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาฮอดแล้วเดี๋ยวสิเข้าไปทักทายสบายดีหรือว่าไปถามข่าวถามข่าวเพิ่นเป็นจั่งใดตักน้ำตักในเข้าห้องน้ำเพิ่นพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่มีไฟฟ้าบ่มีไฟฟ้าก็ต้องสูบเอาหาบเข้ามาใส่ห้องน้ำก็บ่เป็นหยังก็ดีใจนำเพิ่นก็ส่ำนี้ก็ถือว่าดีที่สุดมีทางผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเหลือมาส่ำนี้พ่อแม่พี่น้องเฮาก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อไปทางผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยเหลือครอบครัวของน้องแดงหรือว่าแล้วก็บ่าวทั้งบ่าวไทยแล้วก็ทั้งบ่าวลาวพาเพลินพี่น้องที่เป็นคนพากันเข้ามาในเคสหรือว่าในครอบครัวเฮือนซานของน้องแดงถ้าว่าบ่มีบ่าวลาวหรือว่าบ่าวไทยเข้ามามื้อนี้ก็อาจสิบ่มีผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าเข้ามาพบมาพ้อเห็นในครอบครัวเฮือนซานของน้องแดงเพิ่นก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสบุญสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปหาทางน้องแดงอีกสักก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพื่อว่าเพราะว่าเฮือนของน้องเพิ่นก็แล้วแล้วบางเทื่อย่านวัน YouTube อิหยังทีม YouTube บ่มาหาบ่มาหยังน้องน้องก็อาจสิเหงาเฮาก็สิบอกทางน้องเพิ่นเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็ยังบ่ฮู้อิหยังปานใดเข้ามาฮอดแล้วพี่น้องปาติเตอ
สบายดีเอ้ย
สบายดีน้องล่ะป้ายังเว้นอยู่โยมน้ำไปใช้นี่ไปหดพักบ่
เข้าห้องน้ำ
โอ้ สู้สู้สู้ มีห้องน้ำดีกว่าบ่มีน้ำหาบไปถอกไว้มื้อละเล็กมื้อละหน่อย
โดย
จักจักหาบเต็มทางนะ
เฮาบ่ฮู้
อ้าวบ่ได้นับบ่หาบใส่ได้จักหาบเลย
เฮาได้หาบหนึ่ง
โอ้หาบไปเทื่อเล็กเทื่อหน่อยเทื่อหาบเทื่อใด
ได้สามหาบ
อืมเมื่อยแล้วก็เศร้า
เมื่อแล้วก็เช้า
อืมหักก๊อกเจ้าอย่างนักนัก
โดย
นักเนาะก๊อกเจ้า
โดย
อืมเก่งนะเจ้า โอ้เพิ่นเอาบล็อก มาอัน เรียง มายังปลูกผักยังอันนี้
ปลูกผักบง
โอ้เจ้าคุดนานมันเด้อข่อยสิซื้อในผักมาให้
โดย
คุดบอนสีนุ่นๆนี่นี่คุดบังคัดหน้านี่ก็ได้
โดย
คุดนานไว้เด้อข่อยซื้อในผักหอมมาให้เจ้าว่าน
โดย
ไว้ใส่เจลได้นี่คุดคุดแบบนี้ เพราะว่าบอนลุ่มนี่มันมันมันสีต่ำคุดแบบนูนๆสิ
โดย
เมื่อยบ่
ที่เฮาว่าที่เอานี่คือออกไปปลาอยู่พุ่น
โอ้ฟืนนี่บ่แม่นแม่นเอาไปไว้ทางเดียวกันพุ่นแล้ว
โดย
อืม
เฮาเมื่อกี้ว่าที่ สิปลูกผักบัวแน่นานหนึ่งผักกาดแน่นานหนึ่งค่อยสิปลูกบักโพด พอได้พอกิน
สิปลูกหยังก็
กินดำนา
สิปลูกหยัง
สิปลูกบักโพด
มันสิบ่ มันสิบ่อ้างบ่
ค่อยปลูกโพดข้างนั่นวะ
อ๋อ ปลูกผักน้ำพอได้บ้านพอได้ใส่แจ่วกบน้อยยามดำนา
โดย
มาเยี่ยมยามเพิ่น
พี่จ้าเนี่ยก็พ่อได้แจ่วอยู่เยื้อ
บ่กบน้อยบ่
โดย
การได้บ่นี่โทรหายเด้อสิมากินน้ำแจ่วกบน้อย อืม นักได้กอกเจ้าทางได้จักปีอะนี่ทางปีนี้บ่
เขาสั่งปีนี่
อ๋อ
สามมือสี่มือนะ สั่งสั่งยำพกน้ำสั่งยำพ่อพ่อยแปร
เท่าได้จ้างเขาทางนี่
สี่พัน
บ่บ่บ่ได้แม่นใส่ใดบ่ใส่ใดได้บ่
ใส่
แบบคันสมมุติมีไฟฟ้านี่เอาใส่ใส่ไฟได้บ่
ใส่ได้
แบบใส่ใดนะโอ้ใส่ได้ ยันว่ายันว่าเฮ็ดแบบใส่ใดบ่ได้
ใส่ได้
อืมโดยโดยอะเฮ็ด จักหน่อยมาหาไม้ให้เพิ่นโยมน้ำโยมในเพิ่นก่อนโอ้ผักขะแยงทรงสิปงแท้อันนี้ อืม ดีใจน้ำน้องแดงเฮือนก็แล้วห้องน้ำก็แล้วโอ้แห่ทรายนี่
เต็มเลยนั่งสามหา โดย
ยังอีกสามหาเนาะเต็มเลยเป็นว่า
โอ้
กล้าเจ้าสิออกแล้วบ่ฮดบ่กล้านี่
บ่ไปหยังเด้
เอ้อเจ้านายก็ก็อ่อยเนาะบัดว่านกล้าแล้วฝนบัดบ่ตก
ปีกายนี่ก็ปีกายน่ะก็หว่านผง
ว่านพงสิบ่ปีกายนี่ก็ได้
โดย
บัดยามมันบัดว่านแล้วฝนบ่ตกฝนบ่ตอนนั้นคือตกซุมื้อเนาะ
โดยกี่ว่าสิว่ามีน้ำบัดนี้มันบกแล้วเอ้ยเอ้ย
อ้อๆๆมันบกมันก็เลยว่านบ่ทัน
ว่านบ่ทัน
อ๋อเดี๋ยวฝนก็ตกลงมาใส่แล้วก็ซับ
ขึ้น โดย
ให้เพิ่นบ่รบกวนเพิ่นให้ทางแม่น้อง
หาก็ได้สองหาบ
โดยโดย เข้ามาพอดีพ่อบ่าวสีอ่ะสบายดี
สบายดี
โดย
สบายดีแม่บุญ
เว้าดังๆดูบ่ได้ยิน
สบายดีแม่บุญ
ลูกสาวข่อยเสียงดังฟังชัดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิกลับกล้องซะก่อนกลับกล้องบ่หรือว่าตั้งไว้ซี่ก็ได้บ่ว่าสิตั้งแบบนี้บ่โดยเดี๋ยวสิตั้งลงเบิ่งก่อนอืมเด้อพี่น้องเอ้ยมามาพ้อกันอีกคือเก่า
โดย
สุดลายอำไออันเก่า <laughs> ทางบ่าวสีนางแดงกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
กินข้าวเที่ยงกันยังมื้อนี้
กินข้าวกับหมี่แล้วก็กับปิ้งตับ
กินข้าวกับต้มมี
โดย
แซ่บอยู่บ่ข้าวกับต้มมี
แซ่บ
อืมกินข้าวกับต้มมีก็นั่นผมนี่คืออันนั้นแท้คือบ่หวีเฮ็ดงามๆนี่ฮะบ่
มันยังสระหัว
เอามาบ่สิเปียให้ หึเป็นได้โทรศัพท์เล่นได้แล้วบ่
กินได้แล้ว
เห็นได้แล้วโทรเป็นได้แล้ว
โทรไปแล้ว
อ๋อเขียนเป็นอยู่บ่หนังสือ สมมุติว่ามีคนทักมาไปสิทักตอบได้บ่ได้อยู่บ่
ได้
ได้
โดย
เขียนเป็นบ่ชื่อแม่บุญนี่
บ่เป็น
เอ้าแม่บุญนี่มันโตหยังจั่งสิเป็นบุญหึลองเขียนให้แม่บุญเบิ่งได้บ่เขียนโทรศัพท์นี่
บ่เป็น
บ่เป็นอ้า
โดย
วอ้าโตร้อนเนาะน้องแดงเนาะมื้อนี้
ฝนตก
มื้อนี้ทาแป้งน่ะบ่หน้าคือบ่ขาวมื้อนี้ทาบ่
บ่ได้ทา
บ่ได้ทาคือบ่ทาแหน่ให้มันเกลี้ยงไปลอยหึ
ยังบ่ได้ทา
ทาบ่สิทาให้
ตอนแลงทา
<laughs> แลงจั่งทาอ๋อโดยเป็นจั่งใดใช้โทรศัพท์น่ะเฮ็ดเป็นแล้วบ่มันหยังมันหยังก็ได้เฮ็ดเป็นแล้ว
โดย เฮ็ดไปแล้ว
กดได้แล้วบ่ติดตามแม่บุญน่ะกดแล้วบ่กดแล้ว
โดย กดได้แล้ว โดย
โอ้กดติดตามเบิดทุกคนน่ะบ่ที่ว่าเพิ่นมีช่อง YouTube ที่มาถ่ายทางน้อ่งแดงนี่
แม นโดย
อืมดีแหละกดเป็นเรือนก็ได้ห้องน้ำก็แล้วพื้นก็สิมาเทมื้อนี้ ดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจดีใจแล้วเพิ่นเฮ็ดแนวใด
โดย เย
เอ้จั่งซั้นล่ะยิ้มออกไปน้องแดงดีใจเว้าออกไปทางกล้องให้ให้
้
เอฟ ซี เห็นให้ผู้ใหญ่ใจดีเห็นว่าน้องแดงนี่ดีใจที่ได้เฮือนได้ซานก็เว้าออกไปน้องแดงดีใจหลายน้องแดงขอบบุญขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่มาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้น้องแดงลองเว้าเบิ่งดูอีหล่ะเว้าเบิ่งดูหะแล้วก็ขอบขอบบุญขอบคุณไปทุกๆคนที่มาหาน้องแดงแล้วก็ช่อง YouTube ที่มาถ่ายน้องแดงสิเว้าเป็นไหมบ่
เว้าบ่เป็น
เว้าบ่เป็น
โดย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้ค่ะเป็นอยู่บ่
เป็น
เออลองเว้าเบิ่งดูซะอีหล่ะลองนบมือขึ้นเว้าเบิ่งดูที่ผู้เพิ่นมาสร้างเฮือนสร้างซานให้เจ้า
ขอบใจเด้อ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงขอให้ร่ำให้รวย เด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อสาธุ
โดยที่เฮ็ดทำให้น้องแดงมีมื้อนี้ก็ขอบใจไปทางบ่าวลาวนำจื่ออยู่บ่บ่าวลาวพาเพลิน
ทำแดงมื้อนี้ บ่จื้อ
คิดเบิ่งดูเอ้าที่พาอ้ายคนไทยมาหาเจ้านี่บ่าวลาวเพิ่นพาอันอ้ายคนไทยมาหาเจ้าเจ้าก็เลยแบบมีกระแสขึ้นมาแล้วก็โด่งดังขึ้นมาแล้วก็มีผู้ใหญ่หลายท่านที่เห็นเจ้าเจ้าก็จังมีเฮือนมีซานขึ้นมาเด้จำได้บ่บ่าวลาวพาเพลินผู้ที่ว่าพาอ้ายคนไทยมาหาเจ้า
อ๋อ จำได้ โดย โดย
จำได้แม่นบ่
จำได้
บ่าวบ่าวอ้ายคนไทยก็จำได้บ่
ได้
โอ้แล้วบ่าวลาวพาเพลินก็จำได้แม่นบ่อีหล่าก็ขอบขอบบุญขอบคุณบ่าวลาวพาเพลินแหน่ที่เพิ่นพาบ่าวอ้ายคนไทยมาหาเจ้าลองเว้าเบิ่งดูขอบบุญขอบคุณเด้อบ่าวลาวแล้วก็อ้ายคนไทย
โดย ขอบคุณขอบคุณเด้อบ่าวลาว
แล้วก็อ้ายคนไทยที่มาหาน้องแดงมื้อนั้น
อ้ายคนไทย
และผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเว้าเบิ่งดูที่ทำให้น้องแดงมีมื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อน้องแดงสิบ่ลืมบุญลืมคุณคิดไปแล้วก็เว้าไปอีหล่ะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดให้เจ้ามีอันมื้อนี้ก็ย้อนว่าทางบ่าวลาวพาเพิ่นเพิ่นพี่น้องเอ้ยพาทางบ่าวไทยเข้ามาหาทางน้องเพิ่นก็เลยเฮ็ดให้มีกระแสขึ้นมาแล้วก็มีช่อง YouTube หลายๆช่องเข้ามาถ่ายทางน้องแดงเนาะล่ะเนาะก็เลยเฮ็ดให้เจ้ามีมื้อนี้ทางแม่บุญก็ดีใจนำเพราะว่าทางเฮือนซานก็แล้วแล้วพี่น้องเฮาก็เลยอยากกล่าวขอบบุญขอบคุณไปทางบ่าวลาวและก็ทางบ่าวไทยที่เข้ามาหาน้องแดงในมื้อนั้นหรือว่าทาง
โดย โด ย โดย
เอฟ ซี ทุกท่านและก็ทางผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านที่ว่าได้มองเห็นพี่น้องก็เลยซอยให้ทางน้องแดงได้ดีขึ้นจนฮอดมื้อนี้เนาะน้องแดงเนาะ
โดย
โดยแล้วก็ห้องน้ำก็ได้เฮือนก็ได้ก็ขอบบุญขอบคุณเด้อไปทางบ่าวลาวพาเพลินแล้วก็ทางบ่าวไทยที่ทำให้น้องแดงมีมื้อนี้แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกท่านและ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปเฮาตั้งแต่ต้นจนจบจึงเฮ็ดให้น้องแดงมีมื้อนี้ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะน้องแดงเนาะ
ขอบใจเด้อ
โดยขอบใจทุกๆท่าน
โดย
อ้าแม่บุญมามื้อนี้แม่บุญก็ดีใจได้ที่ว่าทางน้องแดงแล้วทั่วผู้ดีถ้าว่ามื้อใดมื้อหนึ่งเด้ออีหล่าเด้อหรือว่าทางแม่บุญโอ้ยมื้อนี้แม่บุญบ่ได้มาหา
โดย
ถ้าน้องแดงคิดฮอดน้องแดงก็โทรไปหาแม่บุญได้
โดย
ลองเอาโทรศัพท์มาเบิ่งดูจื่ออยู่บ่เฟซแม่บุญลองมาเบิ่งดูหะไฟยังอยู่บ่
ยังอยู่
เอามาให้แม่บุญเบิ่งดูโทรศัพท์ขออนุญาตเด้อพี่น้องให้ทางน้องเพิ่นไปอยากให้เพิ่นฮู้ว่าเฟซแม่บุญนี่เพิ่นจื่อได้บ่อ้าฮ้อนพี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นก็เข้าโทรศัพท์ได้สิบอกน้องเพิ่นว่าเพิ่นจื่อบ่เฟซของผู้ใดผู้ใดเพื่อเพิ่นมีเวียกมีหยังพอได้โทรใส่อันนั่งลงมาเบิ่งอีหล่ะแม่บุญยังบ่ได้เข้าเซโนแม่บุญว่าสิซื้อส่งวอมมาให้เจ้าอยู่ใส่ใส่อันนั้นเจ้าเด้เป็นเซตของน้องเพิ่นมื้อนี้มีคนโทรมาหาได้บ่อีหล่ะ
ยัง
บ่เคยมีบ่ยังบ่มีไผเลยบ่
โดย
อ่ะอีหล่ะลองเลื่อนหาดูเห็นบ่เฟซแม่บุญจื่อบ่ลองหาดูค่อยๆเลื่อนหาดูจื่อแม่บุญอยู่บ่นั่นๆเลื่อนค่อยๆ
บ่เห็น
เบิ่งเบิ่งค่อยๆค่อยๆเลื่อนเบิ่งเทื่อละคนเพิ่นสิจื่อเฟซแม่บุญอยู่บ่พี่น้องเพื่อว่ามีเวียกหยังโทรหาแม่บุญเลื่อนขึ้นมาเทื่อละคนเบิ่งอันนี้แม่นไผอันนี้หึจื่อบ่อ่านเบิ่งติรายชื่ออ่านได้อยู่บ่หึนี่บัดนี้แม่บุญสิบอกเอาเลื่อนขึ้นคอยหาเบิ่งแม่บุญสิบอกเจ้าบ่จื่อบ่นี่เบิ่งโอ้ยมืดได้เร่งแสงจักหน่อยแม่บุญบ่เห็นอันนี้แม่นไผเจ้าเบิ่งดูนี่
ในบุญ
นี่จำได้แล้วพี่น้องจำได้แล้วอ่ะกดเข้าเบิ่งดูแม่นนี่บ่เร่งแสงจักหน่อยมันมืดโพดนี่เบิ่งคักดูแม่นบ่แม่บุญน่ะกดเข้าไปเบิ่งดูนี่จำไว้เด้อเห็นบ่นี่เวลามีหยังหรือว่าเป็นอีหยังให้โทรหาจื่อเด้อนี่แม่บุญนี่อืมจื่อได้แล้วเพิ่นเห็นเฟซแม่บุญแม่บุญเพิ่นน่ะพี่น้องอืมแม่นหยังปิดปิดไว้เฮ็ดหยังอะน่ะบ่ต้องปิดเน็ตน่ะแม่บุญเติมเงินให้เด้เด้บ่ต้องปิดคันเวลามีมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นโทรมาก็กดรับสายเพิ่นโลด
โดย โดย
เบิ่งเบิ่งแม่บุญเบิ่งมีคนส่งคำขอมาเป็นเพื่อนเจ้านี่เจ้ารับแล้วบ่เอาปิดเน็ตแล้วบ่นี่
บ่ ยังบ่ได้ปิด
นี่เปิดเน็ตนี่อีหล่ะอืมเบิ่งโอ้ยนี่เด้โอ้เบิ่งนี่ดิมีแต่คนขอเป็นเพื่อนหลายเด้อีหล่าก็เบิ่ง หลายคู่หลายคน ส่งคำขอมาเป็นเพื่อน กดรับเป็นอยู่บ่อยากได้อันนี้เพิ่นขอมาเป็นเพื่อนเจ้า อืม หลายคน เจ้าสิรับอยู่บ่
รับ
รับบ่คนใดบ่รู้จักเราก็บ่อยากรับ
โดย
มีเพื่อนจักคนแล้วนี่
ยังบ่รู้ยังละ
โอ้ เบิ่งสิเบิ่งเพื่อนเพิ่นก่อน ป้านี่เด้เพิ่นขอมาแล้ว อืม เบิ่งเบิ่งสิกดรับให้น้องเพิ่น กดรับให้ทางน้องเพิ่นก่อน อืมนี่ เพิ่นขอเป็นเพื่อนน้องแดงหลายอยู่ เด้ล่ะกดรับเป็นอยู่บ่ผู้ใดเจ้าอยากรับเจ้าก็กดรับ อืม อืม อืมกดเบิ่งก่อนจั่งรับ เห็นได้บ่ลองลองมึงดูว่าว่าเฟซแม่บุญอีหล่าลองอัน ลองอันกดโทรมาเบิ่งดูมันเข้าอยู่บ่ เอาเสียงหยังเด้บาดนี้ ฮะ เอ้อนี่นี่แหละจื้อเด้อจื้อเด้อแม่บุญน่ะเด้อมีหยังโทรหาเด้อล่ะเด้อ
โดย
อืมจื้อได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เริ่มจื้อแล้ว จำได้แม่บุญอยู่มอมอ อืม มื้อนี้ก็แวะมาหาทางน้องแดงก็ดีใจนะเพิ่นโทรศัพท์ก็ได้ โทรศัพท์ก็ได้แล้ว หนึ่งห้าก็สิกด อืม ว้าเด้อมันแดดเบิ่งดูอีหล่ะบัดนี้ จะอ่านได้อยู่บ่จักโตอยู่บ่
ยังบ่ได้
เอาคือว่าเจ้าว่าเขาเจ้าเข้าโรงเรียนอยู่จ้ะ
เขียนใหม่เด้อข่อยอ่านบ่เป็น
บ่อีหล่ะคือว่าเจ้าเข้าโรงเรียนอยู่ลูก หึ ช่วยอีหล่ะเข้าโรงเรียนอยู่
เขาอยู่แต่เราลืมแล้วตอนนี้
หึ ฮะ
ลืม
อ้าวเข้าเข้าส้นฝนนี่ซื่อบ่จัก ได้เรียนอยู่บ่เข้าโรงเรียน
ได้เรียน
เขียนเขียนชื่อก็บ่ได้เด้บ่ อื
บ่
มสร้างว่าแท้บาดนี้ ทางน้องแดงพี่น้องเอ้ย <laughs> ชื่อได้ อืม <sighs> ฮ้อนบ่
โดย
ถุงเจ้านี่นั่นคันว่าเจ้าอยู่เฮือนนี่เจ้าเอาไว้ในก็ได้อีหล่ะหรือว่าโทรศัพท์ก็เอาไว้ในเฮือนโอ้แบตเจ้าสิไปสากไสบัดนี้อืมบ่อีหล่ะบัดยามแบตเบิดเดะสิไปสากไสบ่มีไฟฟ้า
จากมีแสงแดด
สากในแสงแดดสากได้บ่นี่นะ
ได้
เออดีใจเด้อจ้ะ
โดย
อืมคันเจ้าสากแสงแดดแล้วเจ้าสากโลดกลางเว้นนี่จักหน่อยเจ้าสากบัดแล้วบัดแล้วอันตอนแลงน่ะมันสากบ่ได้เดะ
แม่น
ตอนแลงมันบ่มีเจ้าบ่มีหม้อแบตหม้อไฟเก็บไฟเด้ <laughs> เอ้ยเบิ่งนี่นี่นี่อยากให้ฮอดยามดำนาไวเด้น้องแดงดำนาไวอยู่บ่
ไวอยู่
หึ
ไวอยู่
ไวบ่เจ้าดำนาเบื้องใด
โดย เบิ่งนี้
อือ อ่ามีแต่คนทักมาหาพี่น้องเอ้ยรับเป็นเพื่อนแล้วแตกชวดๆมาทางเงินของน้องแดงพุ่นน่ะมาเด้มีแต่ผู้ใหญ่ใจดีเด้ทักมาหาน้องแดง
โดย
ดีใจบ่อีหล่ะได้โทรศัพท์เลยดีใจแฮงบ่
ดีใจ โดย
ป้าก็ดีแม่บุญก็ดีใจนำแน่น้องแดงได้โทรศัพท์
โด ย
คันเป็นไปได้ก็อยากได้รถถีบนำเนาะคันมีผู้ผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้ก็รถถีบพอได้ขี่ไปห้านค้าถีบเป็นอยู่ติรถถีบ
โด ย โดย เป็น
แต่รถจักรน่ะขี่บ่เป็น
แบบเป็นอยู่แต่เราแบบบ่มีไผสอนเรา
อ๋อ อ๋อญาติดอกเฮาบ่มีไว้เฮามีก่อนจั่งขี่รถจักรก็บ่ยากดอกรถถีบมีก็ขี่ไปนำมื้อนี้ใกล้ๆนี่ก็ได้
โดย โดย
มื้อนี้ฝนสิตกบ่มื้อนี้ทายเบิ่งดูตกบ่วานนี่
ตก
ตกบ่อื
โดย
อโอ้ยคันหัวผมงอกโป่งแล้วบ่ได้ให้น้องแดงหาให้ก่อนจักมื้อพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะทางเตาฟืนเตาไฟเพิ่นก็อีหล่าทำความสะอาดอยู่บ่ติบข้าวติบน้ำหอยแม่นได้ยันหมดตึกโอ้เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ยอืมหลายผู้หลายคนพอเข้ามาแล้วก็มีเพื่อนเข้ามาหลายเพราะว่าน้องแดงเป็นคนนั่นนี่เด้นี่นี่ไผ
แม่บุญ
นี่ <laughs> จื่อแล้วจื่อแล้วเก่ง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 แล้วจื่อแม่บุญแล้วโอ้ยเบิ่งเบิ่งย่างไปส่องเบิ่งอันนี้ก่อนคราวเดียวอืมเด้อเด้ออีหล่ะ คักบ่
โดย
เบิ่งขึ้นมาเบิ่งใกล้ๆอยู่โทรศัพท์ อืม แม่หยังเพิ่นกดมาบ่กดตอบเพิ่นบ่ป๊าดเด้อเปียเองเป็นอยู่บ่ผมค่ะ
โดย เบียบ่เป็น
เปียบ่เป็น คือบ่ให้แม่บุญสอนให้ เอ๊ะ
มือใหม่ก่อน
ได้มื้อแม่บุญมื้อใดแม่บุญมาแต่เช้าเด้อ
โดย
แม่บุญสิเฮ็ดให้เด้อ
โดย อันนี้เรายังบ่ได้สระหัว
อืมโดยสระหัวเด้อบัดแลงอาบน้ำสระหัว
โดย
มื้อนี้ก็แดดแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาก็ ว้าอีหล่ะผู้ไก่กินหยังอยู่เฮือนครัวผู้ลูกเบิ่งดูลูก เบิ่งดูผู้ โอ้มันหยังอะน่ะเก็บเก็บเมียนไล่ลงใหญ่มันขึ้นเฮือนนี่ล่ะ อืมเพิ่นปูผู้เพิ่นปูบอนเพิ่น อืมไก่ไล่ลงใหญ่มันขึ้นเฮือนมันสิขี่ใส่เฮือนเฮือนงามแหละ อืม ดีใจนำทางน้องแดงโทรศัพท์ก็ได้เฮือนก็แล้วพี่น้องเอ้ย จังใดก็พ่อแม่พี่น้องก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮือนซานก็แล้วห้องน้ำก็ได้โทรศัพท์ก็ได้ มีอิหยังคิดหนักในใจอยู่บ่บัดนี้
บ่มี
บ่มีเลย
โดย
สบายใจเลย
โดย
บ่ได้คิดหนักคิดหนาเลย
บ่
โอ้ ดีใจแล้วที่ว่าบ่มี
โดย
คิดอกหมกตกใจก็ดีแล้วบ่ต้องคิดหยังหลาย
โดย โดย
อยู่แบบสบายสบาย
โดย
มีแต่อย่าลืมขุดนานผักเด้อสิซื้อในผักมาให้
โดย
หว่านเดี๋ยวสิซื้อในผักหอมมาให้หว่านไว้ใส่ป่นกบน้อยยามดับนา
โดย
เจ้าขุดบ่ได้ก็ให้พ่อเด้อขุด
โดย
ขุดนานผักหว่านผักหอมปลูกผักบัวไว้ใส่เจียวกบ
โดย
กินอยู่บ่กบ
กิน
อืมกบนี่เฮ็ดบ่ได้กินมันจั่งแซ่บ
ปิ้งแบบ
เฮ็ดได้ได้กินแซ่บ
ปิ้งซั่ว
ฮะ ปิ้งปิ้งกับตำบักถั่วบ่
โดย
ข้อยอยากกินป่นนะข้อย ว้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาสิขอตัวกลับซะก่อนบัดนี้เพราะว่ามันค่ำแล้ว ญาติฝนตกลัดทางแดดก็เริ่มอ่อนลงมาเลยเดี๋ยวมื้อหน้าเด้อสิมาเล่นนำใหม่เด้ออีหล่าเด้อมื้อนี้แม่บุญกลับก่อนเด้ออย่าลืมเด้อมีหยังแหละโทรหาเด้อจื่อเด้อเฟซแม่บุญ
โดย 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 โดย
เด้ออากลับแล้วอีหล่าสบายด
สบายดีให้แม่บุญอยู่ปลอดภัยเด้อ
ี เด้โดย ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสะบุญก็ได้คุยกับทางน้องแดงเพิ่นเพื่อว่าวันใดวันหนึ่งซุมเฮาบ่มาหาน้องเพิ่นก็เฮาก็สิมาเวียนเวียนอยู่จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่า ก็อาจสิบ่ได้มาคุมื้อลางเทื่อก็สิมามื้อละถ่ายน้องเพิ่นมื้อเทื่อมื้อสองพี่น้อง ก็ดีใจนำเพิ่นแล้วก็มีแฮ่มีทรายเข้ามาโทรศัพท์ก็ได้จั่งใดสุดท้ายสะบุญก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อไปทางผู้ใหญ่ใจดีและ เอฟ ซี ทุกคนที่ทำให้น้องแดงมีมื้อนี้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้น้องหรือว่าห้องน้ำให้น้องก็ดีใจนำทั้ง น้องแดงครอบครัวของน้องแดงพี่น้องเอ้ย ที่ลืมบ่ได้ก็คือทางบ่าวลาวพาเพลินหรือว่าบ่าวไทยที่ทำได้ให้น้องแดงมีมื้อนี้พี่น้องแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจบุญทุกทุกท่านที่เข้ามาช่วยเหลือยื่นมือเข้ามาช่วยน้องเพิ่นก็เพราะว่าทางบ่าวลาวพาเพลินหรือว่าบ่าวไทยเฮ็ดให้ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมองเห็น มันเริ่มมีกระแสเข้ามาพี่น้องทุกคนก็เลยเริ่มติดตามแล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็มองเห็น ก็เลยมาช่วยทางน้องเพิ่นได้เฮือนขึ้นมาส่ำนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆทุกทุกท่าน สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณไปทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามคลิปสะบุญตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องพบกันในคลิปหน้าเด้อสบายดี